สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นมื้อบวงสรวงครับเนาะอันนี้คือครูเอกครับพี่น้องครับ
สวัสดี
นี่นะผู้ฝึกสอนเต้น
นอนเช้า นอนเช้าวันนี้ก็ตื่นเช้าอีกวันนี้พ่อ
เอามื้อนี้ครูครูบ่ได้ครูบ่บ่บ่ได้แต่งหน้าบ่
เมื่อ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 คืนเลิกเลิกซ้อมตีตีหนึ่งให้เด็กกลับแล้วก็ไปทำงานพวกหนูก็ไปทำงานต่อ
อ๋อ
ตอนเช้าแล้วก็นอนได้แป๊บหนึ่งก็ตื่นมาต่อ
เขาท่าเขาท่าเก่งเก่งเก่งสุดยอดเลยนะครับ
ไล่เด็กมา ตอนนี้ก็พัก
เป็นคนที่บ่ค่อยหลับค่อยนอนเท่าใดพี่น้องหลังจากหลังจากซ้อมเต้นแล้วก็ไปแล่นใหม่
ค่ะ ว้าย
<laughs> อันนี้เป็นครู
ตอนนี้ก็กำลังแต่งหน้าเร่งแต่งตัวแต่งหน้าแล้วเนี่ย
แม่นพระเอกหลายๆคนแต่งหน้าแต่งหน้ามีแต่ผู้หล่อๆครับพี่น้องครับ
หมอลำแสดง พี่พี่พี่อันนี้นางเอกใหม่
เห็นล่ะ
มามามาเนี่ยเพิ่งมาได้สองวัน
อ
มาไฟกับืแอน
มเท่
นางมีช่างส่วนตัวมาแล้วนางกำลังแต่งเลย
โอ้
นี่
หน้านางเอกใหม่ครับพี่น้องครับ
นางนางเอกใหม่สงสัยรีบโพดสิบล้อทับมา
หน้านางเอกใหม่โอ
รีบเกินไปหน่อย แมน้ รีบโพดสิบล้อก็เลยเหยียบ
มีช่างแต่งหน้าส่วนตัวครับพี่น้องครับ
แพทย์หญิงแพทย์หญิง
แพทย์หญิงบ่เป็นแพทย์หญิงเลยบ่
ค่ะ แพทย์หญิงค่ะ จริงๆนวรัตน์
<laughs>
ดีค่ะ
ครับผมนี่คือนางเอกใหญ่พี่น้องใหญ่ใหญ่ใหญ่บ่ใหญ่สังเกตเบิ่งหุ่นนางเอกใหญ่ในวงนี้ครับพี่น้องลำเภาตะลุวันนางเอกนะครับเป็นมื้อนี้เป็นมื้อ
บวงสรวง
เป็นมื้อบวงสรวงเป็นมื้อสันวันดีของทีมงานนะ
มื้อสันวันดี มื้อสันวันดีวันบวงสรวง เพื่อความยิ่งใหญ่เพื่อความราบรื่นเพื่อความปังปังเฮงเฮงซุอย่างคือคือทุกอย่าง
ของทีมงานและชาวคณะ
แม่นค่ะ วันนี้เป็นวันสีสันวันดีเลยมื้อนี้
ครับผม อย่าลืมติดตามเด้อพี่น้องเด้อติดติดตามทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้า ค่ะ
มีแต่ผู้สวยๆงามๆฤดูกาลนี้ไปฝากพี่ตาน้องทุกหม่องทุกบ่อน
จ้า
ครับผมครับผมนี่คือแม่ลำเภาเนาะเป็นนางเอกใหญ่อันนี้นางเอกน้อยนางเอกน้อยครับพี่น้องครับสังเกตเบื้องหน้าน้อยๆครับนางเอกน้อย <laughs> น้องชมพู่ครับพี่น้องมื้อนี้แต่งตัวสวยไปบวงสรวงทีมงานคือกันนะครับ
มาในชุดแรงแรง
เอ้มีแต่ชุดแดงๆครับพี่น้อง
ชุดแรง
สีแดงมองไกลสีแดงมองเห็นไกลครับพี่น้องครับโดดเด่นที่สุดเลยคือสีแดงถัดมานี่เป็นพระเอกละครับพี่น้องครับ
ดีคร
พระเอักมาไล่แสนที่มันสำหรับเพชรบ้านแพง
บ สาธุ
ครับผมครับผม
มาลัยแสน
แต่งหน้าอย่างรอเลยนะครับมื้อนี้อ่าเป็นมื้อสันวันดีของทีมงานหลังจากมันกับพระเอกพระไล่แสนคือกันเป่าหนองอังเป่าเด้าเลยพี่น้องครับเป็นพระเอกงานสำหรับเพชรมื้อนี้แต่งตัวสวยเนาะ
อยากนอนพี่น้อง มันนอนบ่หลับแหมเมื่อคืนแหมมันมันมันมาหลับตอนประมาณอ่าตีสี่นี่แหม
อื
ตีสี่บัดนี้นาฬิกาปลุกเจ็ดโมงก็ต้องลุกมาแต่งหน้า
ม มาโดยชุดเหลืองอลามสีทองครับพี่น้องครับ
แปลกหมู่เพราะว่าบ่มีผู้ใดสีคือเจ้าของ
เออพอจะได้ตัดสีสิวอยู่เพราะบ่คือเจ้าของเพราะมีผู้ใดคือ
สีใดก็สีสิว
<laughs> สีสิว
เป็นใดสี
<coughs> อันนี้คือทีมงานคู่คู่ครับพี่น้องครับทีมงานครับสวัสดีครับทีมงานคู่คู่ครับผมนะครับน้องครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่มันพูดใส่แว่นตาแล้วพ่ออยากนอน
เออ
เต้
ง่วงนอนนะเมื่อคืนซ้อมดึก
แสดงว่าบ่ได้นอนบ่ได้นอนเมื่อคืนนั่นบ่โอ้นี่
เมื่อคืนซ้อมดึก สุปีบ่ได้มาเพราะทุกปีสิซ้อมฮอดเช้าเนาะแต่ว่าปีนี้ก็ยังแบบถึงตีหนึ่งตีสองก็เลยเออได้มา
อืมอืม คือเก่าเนาะคือเก่าเนาะ
แม่
ท่าเต้นสุดยอดครับพี่น้องปีนี้ติดตามติดตาม
ฝากไว้นะคะฝากไว้นะ
โชว์เลิศขนาดเลยนะครับ
ปีนี้ปังแน่
ปีผมเนาะ
พี่นี่บีผู้เดียวเด้อ
เลิศขนาดเลยนี่คือพระเอกตาตาครับพี่น้องครับ พระเอกตาตาเฮามื้อนี้มา
ครับ
สังกัดทีมงานสาวน้อยในปีนี้ครับผม
ครับผมฝากไว้ด้วยครับพี่น้อง
อย่าลืมติดตาม แต่ละพระเอกแต่ละพระเอกแต่งตัว รอบักคักเลยพี่น้อง นี่คือพระเอกกอไก่
สวัสดีครับ อันนี้ตาตา
พระเอก
อันนี้ตาบอด
นี่ตาบอด อันนี้กอไก่ครับพี่น้องครับนี่พระเอก
ปีนี้สังกัดกรมทหารเรือครับ
อืมพระเอกชายชาติทหาร ชายชาติทหาร สุดยอดครับพี่น้องยินติดตามผลงานกันแล้วกันครับผมทีมงานพระเอกสาวน้อยเป็นเพลงอันนี้ขอไข่
สวัสดีครับ อันนี้ขอไข่กอไก่ขอไข่
พระเอก เออพระเอกต้นครับผม
ต่อต้นนะครับ
ต้นพระเอกต้น แฟนคลับ เอฟ ซี เยอะแยะมากมายกายกล่องอย่าลืมติดตามกันแล้วกันผลงานในปีนี้
ครับ สวัสดี เอฟ ซี พ่อนำเด้อ
ครับ
ฝากติดตามผลงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับฤดูกาลนี้เนาะ อันนี้คือพระเอกลุงเล็กครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลงพอสมหมายหน่อยดวงเจริญนะครับ
ครับ
ก็พออาทิตย์ เหงานอนนอน
นี่นี่คือทีมงานพระเอกพระเอกน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพง
พระเอกผู้น้อยพระเอกน้อยผู้ใหญ่เติบ
แม่นครับ อย่าลืมติดตามผลงานกันแล้วกันนะครับสำหรับฤดูกาลนี้สุดยอดเลยสุดยอดเลย ฝากผลงานกับพี่กำลังทุกหม่องทุกบอลอย่าลืมให้กำลังใจครับ ผ่านไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ พระเอก นี่นี่คือพระเอกแท้ๆเลยนะครับ พระเอกเอก พระเอกแท้ๆของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับคือพระเอกเอกเนาะเพิ่นชื่อเอกเนาะ
เอกเอกสองสันวะ
นี่คือน้องส้ม น้องส้ม อยู่บุรีนะครับ เป็นน้องส้มน้องส้ม
พ่อชุดใหม่ป่ะนี่
ฮะ
ชุดใหม่ป่ะ ยังไง
ชุด ม่วงปลายปีเลยพี่
อ๋อชุดบอกไป
แม่
ว่าเก้าครั้งนะสันเนาะ
ยังว่าเก่าครับ นี่พระเอกวิทวิทยา เสียงดีสุดยอดอย่าลืมติดตามผลงานมื้อนี้มาในชุดใหม่ชุดใหม่ของฟ้าชุดนี้งามอีหลีพี่น้อง งามงามงามชุดนี้
สิแหล่ไปน้ำข้นไปเลย
ชุดนี้งามครับงามงาม สุดยอดเลย นี่นางเอกแคนดี้ครับพี่น้องนางเอกแคนดี้แคนดี้เห็นสุนาสุตาครับพี่น้องครับ เห็นสุนาสุตาเลย เป็นงานบวงสร นี่ก็จะเป็นร้าน ก็จะเป็นครัวครับพี่น้องครับ
ป้าพ่อพญา พ่อพญาอาทิตย์
อันนี้อันนี้นางเอกน้อยครับพี่น้องครับ
กำลังสิหน่อย
เต้กำลังสิน้อยบ่
จ้า
นางเอกน้อยร้อยกิโลครับพี่น้องครับ
เมียมันยังสูแต่งหน้าศพหรือทั้งหนึ่ง
<coughs> นี่คือแม่พญามาในชุดสี สวยงามนะพี่น้องชุดนี้ชุดสวยงามมากๆเลยนะครับ <coughs> ชุดนี้เด่นมากๆเลยสวยงามครับคุณกล้องครับ อย่าลืมถ่ายและนอนด้วย <laughs> ผู้รู้ได้นอนบ่เมื่อคืน
กำลังโอ้
<laughs> ว่างสนุกกันแล้วพี่น้องหวังสนุกกันแล้ว มานั่นแล้วแท้คู่นี่แหม <laughs> ใกล้ได้ใกล้ได้เวลาแล้วครับพี่น้องใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับใกล้ถึงเวลาแล้ว วันนี้ นี่คือพระเอกเข็มกมลชัยครับพี่น้องครับมาแรงแซงทางโค้งเลยนะครับ
ครับ
ปีนี้สำหรับปีนี้ย่างเขาย่างเต็มโตของฤดูกาลนี้
ครับ
กับหมอลำเพลินนะครับ
ครับผม
เลยอยากถามว่าปีนี้รับบทหยัง
อันใดเกาะพ่อ
ปีนี้เอกเข็มรับบทหยัง
เอ่อ เป็น เป็นตัว ตัวโกงน่ะครับ เป็นพระเอกร้ายนะครับ พระเอกโกง
เอกอะไรโกงเนาะ
นะครับเป็นองค์ชายใหญ่
ลูกชายใหญ่
นะครับ รับบทเป็นองค์ชายใหญ่นะครับ อ่า เป็น พี่ชายของศิวดลนะครับ ศิวดลเป็นองค์ชายน้อย นะครับ แล้วก็มีเสด็จพ่อคือคุณพ่ออาทิตย์นี่แหละนะครับ พร้อมกับแม่ปราณีนะครับ
บอกได้เลยว่าบทบาทนี้
ก็สิ
เข็มกมลชัยรับบทบาทนี้ตีบทแตกครับพี่น้องครับสุดยอดอีหลีนะครับซึ่งเป็นบทแรกในชีวิตการเป็นลำเพลิน
ครับ ก็ ก็ ก็บ่ บ่ บ่ทันเคยแสดงเนาะ เนาะพ่อเนาะ
ในฐานที่บ่เคยเล่นลำมาก่อนเคยเล่นหมอลำลำเป็นเรื่องมาก่อนนะครับแต่เข็มรับบทนี้เข้าไปแล้วนี่ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ บทบาทการแสดงให้พี่น้องคอยติดตามผลงานทางด้านหน้าเวที
อัน อันนี้ ครับ
บ่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสำหรับพระเอกเข็ม
อันนี้ อันนี้ก็บ่ทัน บ่ทันกล้าการันตีตัวเจ้าของดอกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่าบ่ทันเคย อ่า รับบทบาทในเรื่องหมอลำใหญ่ใหญ่ ก็ ก็ฝากพี่น้องติดตามรับชมนะครับ มีหยังก็ช่วยติช่วยเชียร์
คอยติติง
ครับ ช่วยติติงเข้ามาได้ เพราะว่าบทบาท พระ พระเอกโกงนี่มันก็ เพราะว่าก็สิอาศัยเบิ่งผู้นั้นผู้นี้นะครับ เบิ่งพระเอกช่องนั้นช่องนี้ แล้วก็ศึกษาจากพี่กานต์แหน่ แล้วก็ฟังคุณพ่อเพิ่นอธิบายแหน่นะครับ เพราะว่าบท บทบาทมันก็ <chuckles> มัน มัน มันได้หลายแนวเนาะโกงเนาะ
เออ
ก็สิเทิงโกงตลกโกงเป็นตาซังก็มีจั่งซี้นะครับ
ถือว่า มันเป็นบทเรียน ถือว่าเป็นบทเรียนบทบทศึกษา เป็นบทศึกษา
ครับ ครับ
ที่คนที่สิพัฒนาไปเรื่อยๆคือตัวอย่างคือแบบนี้ครับพี่น้องครับ
ครับ
ศึกษาผู้นั้นมาศึกษาผู้นี้มามาปรับปรุงตัวเจ้าของ
ครับ
แต่ว่าตามที่เบิ่งแล้วตามที่เบิ่งแล้วเนี่ยคือว่าตามที่เบิ่งแล้วในฐานะมือใหม่แสดงได้ส่ำนี้หรือว่าเล่นได้ประมาณนี้ถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้องครับ
ครับ โอ้อันนี้ก็ขอบคุณ
สุดยอดแล้วสุดยอดแล้วนะครับ
ขอบคุณพ่ออาทิตย์นะครับขอบคุณพ่ออาทิตย์แต่ว่าก็สิปรับปรุงพัฒนาเจ้าของขึ้นไปเรื่อยเรื่อยคือเก่าหั้นล่ะเนาะครับเนาะ
อ้าว ค่อยศึกษาไปเรื่อยๆ พัฒนาไปคำว่าพัฒนาบ่มีคำว่าสิ้นสุด
ครับ
พัฒนาไปเรื่อยๆเด้อนะครับสำหรับตัวลำเพลิน
ครับผม ครับ
เอานี่คือพระเอกขวัญใจเอ่อแฟนคลับ เอฟซี
ครับ
หลายๆหม่องหลายๆบ่อนครับน้องคือเขมกมลชัยนะครับน้องครับฝากติดตามผลงานไปเรื่อยๆครับ
ครับผม ครับขอบพระคุณ กำลังใจทุก ๆ ที่ทุก ๆ ท่านนะครับ ขอบพระคุณแรงเชียร์แรงใจ ความรักความแพงนะครับ จากแม่ ๆ พี่ ๆ ทุก ๆ ท่านทุก ๆ คนนะครับ น้อง ๆ ทุก ๆ คนคือกันนะครับ ถ้าบ่มีพี่มีน้องก็คงสิบ่มี มี มีมื้อนี้ดอกนะครับ มีพี่น้องคอยสนับสนุนนะครับ ก็จั่งได้ขึ้นมาอยู่หม้องนี้ได้ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุก ๆ ท่านหลาย ๆ ครับ
อ่าบัดนี้อวยมาทางนี้ถึง
ไปถ่ายรูปก่อน
พระเอกใหญ่
ขอถ่ายรูปก่อน สวัสดีครับ
นี่ครับนี่คือพระเอกใหญ่ของเรา
อาถ่ายรูป เดี๋ยว ให้ถ่ายรูปนำเพิ่นก่อน
เบิ่งท่าแอกชันก็คือโกงครับพี่น้องครับโกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ด้วยครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ
ครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับ